ให้ปัญหาทุกข้อจบที่เรา ด้วยแคลดีทีพลัสเคทู อาหารเสริมบำรุงกระดูก ข้อ จากทีแอล บาย ซึโยอิ
กองกำลังสุรนารีเร่งสร้างเส้นทางยุทธวิธีแนวรบหลังหลุดคลิปเขมรเคลื่อนย้ายอาวุธหนัก PKM และกำลังพลนับร้อยเข้าชายแดน กลิ่นปะทะรอบ2โชยแรงมากค่ะกองทัพกัมพูชาสั่งเคลื่อนย้ายอาวุธหนักและกำลังพลนับร้อยเข้าประชิดชายแดนไทยฝั่งกองกำลังสุรนารีเร่งสร้างเส้นทางยุทธวิธีแนวรบ กลิ่นการปะทะรอบ2ยังคงโชยแรงนะคะมองจากดาวอังคารก็ยังรู้ค่ะว่ากัมพูชาเนี่ยจะเอาแน่ๆเพราะว่ายังคงส่งทหารป่วนยั่วยุตามแนวชายแดนค่ะและก็ยังคงผุดข่าวปลอมโจมตีไทยขัดกับสัญญา GBC ที่ทั้งสองฝั่งร่วมลงนามค่ะล่าสุดเมื่อวันที่ 15 สิงหาคมที่ผ่านมาค่ะทางด้านเพจ Army Military Force นะคะก็โพสต์คลิปการขนอาวุธหนักของทหารเขมรเข้ามาในพื้นที่ชายแดนค่ะบ่งบอกชัดเจนนะคะว่าไม่สนใจคำสัญญาอะไรทั้งสิ้นค่ะอยากจะปะทะเพียงอย่างเดียวเท่านั้นมีรายละเอียดบอกว่าด่วนทหารเขมรลงคลิปเคลื่อนย้ายอาวุธหนักพบเป็นปืนกลหนักโซเวียตแบบ DSHK ขนาด 12.7 คูณ 100 มม. จำนวน 2 กระบอกและปืนกลอเนกประสงค์โซเวียตแบบ PKM ขนาด 7.62 คูณ 54 มม. อีก 2 กระบอกพร้อมด้วยลังกระสุนปืนไปยังแนวหน้าชายแดนที่จังหวัดอุดรมีชัย นอกจากนี้ค่ะวันที่ 16 สิงหาคม 68 ก็มีการปล่อยคลิปของชาวกัมพูชาค่ะมีรายละเอียดบอกว่าทหารกัมพูชากำลังเคลื่อนพลไปยังแนวหน้าที่ชายแดนซึ่งก็บอกได้เลยว่าขนกันมาเป็นร้อยค่ะลองไปดูคลิปกันสักหน่อยดีกว่าค่ะ ล่าสุดทางฝั่งของกองทัพไทยนะคะ ก็น่าจะทราบถึงการเคลื่อนกำลังพลและก็อาวุธหนักของฝั่งกัมพูชาค่ะ ล่าสุด 17 สิงหาคม 68 ก็มีรายงานนะคะว่าพลเอกทรงวิทย์หนุนภักดี ผู้บัญชาการทหารสูงสุดเดินทางไปยังพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานี เพื่อตรวจเยี่ยมการปฏิบัติงานของสำนักงานพัฒนาภาค 5 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาในการก่อสร้างเส้นทางยุทธวิธีแนวรบช่องบก และปรับปรุงเส้นทางสัญจรเพื่ออำนวยความสะดวกแก่ประชาชนในพื้นที่ค่ะ ผู้บัญชาการทหารสูงสุดก็กล่าวชื่นชม และก็ขอบคุณกำลังพลทุกนาย ที่ทุ่มเทแรงกายแรงใจ ปฏิบัติหน้าที่อย่างไม่ย่อท้อต่ออุปสรรค แม้เส้นทางจะอยู่ในพื้นที่ทุรกันดารและเต็มไปด้วยดินโคลนและเส้นทางคดเคี้ยวผ่านภูเขาและป่าค่ะ อีกทั้งยังต้องเผชิญกับสภาพอากาศที่ไม่เอื้ออำนวย แต่ว่าทุกคนเนี่ยก็สามารถดำเนินการได้อย่างมีประสิทธิภาพและเป็นระบบ จนโครงการก่อสร้างคืบหน้าอย่างต่อเนื่องค่ะ และเพื่อเป็นการสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยเพื่อให้ได้นำเสนอข่าวสารสาระความรู้เพื่อเป็นประโยชน์ต่อประชาชนและประเทศชาติ สามารถสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยของเราได้ตามหน้าจอที่ปรากฏตามนี้ได้เลยค่ะ